สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็จะมาชงไอบูนะครับวันนี้ปั๊บหนึ่งไอบูหนึ่งซอง
น้ำหนึ่งขวด เทลงไป ดึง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 
เปิดฝีเฮ้ยเปิดฝาครับผม แล้วก็เท เห็นไหม
แล้วก็ขยมเฮ้ย
เฮ้ยเขย่าเฮ้ยถูกแล้ว
เฮ้ย
นี่นะครับผม โอ้โหไม่รอเลยนะครับ ดูดิ มันจะหมุนๆเห็นไหมติ้วติ้ว
เดี๋ยวรอสักพัก
หอมหวานทานง่ายครับผม น้ำกูอยู่ไหน โอ้ โห เหมือนเพิ่มพลังเลยครับมันจะขึ้นแบบ
ขึ้นมายันตาเลยครับตาเด้งเลย
นะครับอีกหนึ่งขวดครับผมพี่พัดโอ้ยโอ้ย